สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะทดสอบมีดนะครับ คือจริงๆก็เคยรีวิวเล่มนี้น่าจะ สองสาม ครั้งนะครับ แต่รีวิวแบบว่าไม่ได้ทดสอบนะ รีวิวสเปค รีวิวเอาไปรับนะครับ แล้วก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็รีวิวขายแต่ก็ไม่ไปนะครับ เอามาทดสอบดีกว่า ให้เพื่อนๆดูเกิดความมั่นใจนะครับ แล้วก็ ก็ขายเหมือนเดิมนะะให้ดูนะครับ ดูความเนียนของช่างที่ทำนะ คือ เล่มนี้นะครับผม อันนี้เป็นคราบน้ำมันที่ผมลงไว้นะครับ เป็นวัสดุนะครับ เอ็น หก เก้า ห้า steel นะครับ สแตนเลสต้านสนิมนะ ใครที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ จะต้องเจอ น้ำเจอการกัดกร่อนนะครับ เอ็น หก เก้า ห้า เหมาะมากนะครับ เล่มนี้หนา อ่ะมาดูการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสเปคคร่าวๆนิดนึงนะครับ ใบมีด เหมาะกับงาน bushcraft นะครับ งาน camping นะครับ งานอาหารก็เหมาะ ห้า นิ้วนะครับ ใบ ห้า นิ้วนะ ด้าม ห้า นิ้วนะครับ เป็นวัสดุ จี สิบ ด้ามนะครับ จี สิบ แข็งแรงแน่นอน ย้ำหมุดมาหนาๆเลย เอ้ย เยอะๆเลยนะครับ ประมาณ ห้าจุดหก จุดนะครับ ใบกว้างเท่าไหร่ หนึ่ง นิ้วนะครับผม โดยประมาณนะ จริงๆนิ้วนิดๆด้วยนะครับ นิ้วก็อีกครึ่งหุน อ่ะ ดูความหนาซีโร่นะครับ หนามากเล่มนี้นะ ห้าจุดเก้าหก มิลเลยนะ สมัยนี้ ที่ผมเห็นก็มีช่างวัดนี่แหละที่ยังทำทรงมีดอ่าใช้ เอ็น หก เก้า ห้า หนาๆนะครับ แล้วก็เล่มนี้ผมได้มานานแล้วน่าจะเป็นปีปีกว่าๆแล้วหรือเกือบสองปีนะครับ น้ำหนัก ใช่ไหมอ่ะผมให้ดูสเปคก่อนแล้วผมจะทดสอบทีเดียว เฉพาะตัวมีดนะครับผม สองร้อยสี่สิบสี่ กรัมนะครับ รวมซอง สามร้อย สามสิบสอง กรัมนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวตอนท้ายมาดูการรักษาคมอีกทีหนึ่งนะ เอาแค่นี้ให้รู้สเปค เผื่อคนสนใจหามีดแคมป์ไง ขายนะครับ ขายลดราคาด้วย ชมราคาท้ายคลิปนะ ตอนนี้ยังไม่เฉลย เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ชมไง เดี๋ยวเพื่อนๆกระโดดข้าม นะครับ นี่นะครับผม โอเคไหมคม นะครับ ก็ยังคมดีอยู่นะนะครับ ขนาดมีคราบน้ำมันนะ ผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ อึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมทำความสะอาดหน่อย คลิปนี้จะไปเรื่อยๆนะครับอาจจะนานนะ ก็อยากให้ดูประสิทธิภาพของมีดเหล็กเบอร์นี้นะครับ จริงๆเหล็กเบอร์นี้เนี่ยมันการรักษาคมการอะไรเงี้ยมันแพ้ ดี ทู นะแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคุณสมบัติที่เด่นกว่า ดี ทู ก็คือต้านสนิมนะครับแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ ถ้าเราเอามาใช้เหล็กเบอร์หนาๆและตั้งคมหนาๆนะครับมันก็จะเพิ่มคุณสมบัติ ความแข็งแรงให้กับใบได้นะครับแต่ถ้าบางๆเนี่ยผมก็ยังมีความเป็นกังวลนะครับ แต่ส่วนใหญ่ งานมีดสแกนหาโทษของต่างประเทศก็จะประมาณสามมิล แต่เขาก็จะรู้กันนะครับว่าเหล็กเบอร์นี้มีดแบบนี้นะครับงานหนักๆอาจจะต้องระมัดระวัง เพราะหลักๆมันจะเน้นแร่นะครับเน้น เน้นแร่เน้น งานอาหารงานแคมปิ้งตอกสันก็ได้แต่ต้องระวังเดี๋ยวทำให้ดู นี่นะครับใครบอกว่ามีดหนาๆแล้วไม่ไม่เฉียบมันอยู่ที่การตั้งคมนะ นะครับเห็นไหม เนี่ย ถ้าอย่างนี้หั่นเนื้อหั่นอะไรไม่เข้าก็ ไม่ใช่แล้วนะครับ เข้าอยู่นะพอดีกระดาษมัน นี่นะครับผม ให้ดูคมนะครับ ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดผมทดสอบไปแล้วคม เสื่อมคมเสื่อมไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะคมลดลงเดี๋ยวผมก็รับคมให้ใหม่นะครับ แต่มันอาจจะมีร่องรอยนะร่องรอยไหนรอย มองไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะนิดๆนะครับ ตอนนั้นผมเอาไปเล่นโซนอย่างอื่นเยอะนะ ตอกเลยไม่ต้องเสียเวลารอแล้วเดี๋ยวมาดูสันดูความสะอาดนะครับ เนี่ยครับใช่ไหมได้ไหม เหลา ตรงนี้มี กาดนะครับกันนิ้วนะครับแล้วก็ช่าง ปาดก็ไม่ได้มาชนกับตรงกาดนะครับก็จะมีระยะ safety นะครับสามารถทำงาน ละเอียดละเอียดได้นะครับ ใบมันหนานะครับน้ำหนักฟันมันเลยช่วยให้น้ำหนักฟันได้อยู่นะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับ ได้เลยนะ โอเค มันขายไม่ไปไง ก็เลยต้องเอามาทดสอบแบบนี้แหละ ผมก็มาคือด้วยราคานะ ตอนผมรับมาจากช่างนะ ห้าพัน นะครับผม ก็เข้าใจได้เนอะ บางคนจะซื้อมีดราคาขนาดนี้นะครับ ไม่ทดสอบให้ดูเลยไม่อะไรเลย มันก็มีความเป็นกังวลว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริงไหมนะครับ แต่ว่าช่างต้องยอมรับว่าช่าง อ่า Dragon Knife เนี่ยนะครับ มีดเขาผมเห็นก็ฝรั่งชอบเยอะนะ ส่งขายต่างประเทศนะครับ มีฝรั่งให้ส่งไปพวกแถบประเทศอะไรผมจำไม่ได้อเมริกามั้งนะ ไม้มันใหญ่ ท่อนมันใหญ่นะครับ ก็ต้องอาจจะต้องค่อยๆเลาะตอกทั้งสักสามด้านถึงจะขาด เนี่ยนะครับ ได้อยู่นะ ที่กล้าเพราะว่ามันหนาแข็งแรงแน่นอนใบ นะครับ โอเค ไม่เสียหาย สวยงาม อ่ะ มาดูสิ ไม่ได้มีการตัดต่อ หยุดวิดีโอนะครับ ให้เห็นเห็นกันไปเลยนะ คมเป็นยังไง ผมก็ลุ้นไปด้วยนะ ผมก็ยังไม่เคยทดสอบ แต่ว่าอบชุบโรงงาน เอ็น หกเก้าห้า นะครับ อบชุบโรงงานเนี่ย ผมมั่นใจว่าเราได้คุณสมบัติของเหล็กเบอร์นี้มาเต็มนะครับ เขาแนะนำว่าประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เอช อาร์ ซี ไม่ควรไปถึง หกสิบ หกสิบเอ็ด นะ เพราะมันจะสูญเสียความเหนียวนะครับ เล่มนี้จริงๆผมเคยรีวิวแล้วผมเห็น report ที่เขาอบชุบมาแล้วนะ ประมาณ หกสิบ อ้าว แล้วทำไมบอก ห้าสิบแปด เท่ากัน แล้วเล่มนี้ไป หกสิบ มันหนา มันหนานะครับ มันเลยจะได้ความแข็งแรงอยู่นะครับ เห็นไหม ได้ไหม นะครับ มันอยู่ที่การตั้งคม ผมจำไม่ได้แล้วผมรับคมให้ น่าจะ ยี่สิบ องศามั้งครับนะอืม ได้ไหมครับนี่ ไม่ต้องรับใหม่เลย หรือเดี๋ยวผมเก็บด้วยหนังให้ทีนึง อ่า เอาอะไรอีก อ่ะ ลองเอาไม้เนื้อแข็งขึ้นมาหน่อย เนี่ยนะครับ แดงๆหน่อยนะ ตัดไว้แห้งออกแห้งนิดๆแล้วนะครับผม มันมีวิธีนะ เฉียงนิดนึงนะครับผม แล้วก็อย่างงัดนะครับ แต่เดี๋ยวเล่มนี้ผมจะงัดให้ดูปลาย จะหักไหม ทำไมถึงบอกว่าปลายจะหักไหมเพราะว่าเหล็กบางเบอร์นะครับ มันไม่เหมาะกับเอามาทำเป็นมีด bushcraft แบบนี้นะมันเหมาะกับงานเป็นมีดเอ่อ เขาเรียกมีดอะไรนะ มีดออกคล้ายๆกับพวก machete มีดใหญ่ๆอีเน็บอะไรพวกเนี้ยสับกระแทกเน้นความเหนียวนะครับ แต่พอปลาย ไปโดนอะไรเข้าบางทีปลายมันอาจจะหักนะครับ อืม เนี่ยนะครับ อันนี้ไม้ไม้นี่แข็งนะ อ่ะเดี๋ยวลองตอกผ่าไอ้ไม้แดงๆนี้สักหน่อยนะครับ ดูแล้วเดี๋ยวดูว่ารักษาคมดีไหม ไม่อยากตอกท้ายด้ามเสียดาย เดี๋ยวด้ามเป็นรอยนะครับ บางเล่มที่ดีไซน์มา เหล็กบางเบอร์นะครับบางเบอร์ต้องบอกบางเบอร์นะ ที่ทำมาและแข็งเกินนะครับผม ทำแบบประมาณอย่างเงี้ยนะครับต้องลองนะมันจะหักนะครับผมเคยแล้วแต่ผมไม่บอกนะครับว่าเหล็กเบอร์ไหนนะครับเดี๋ยว จะจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าลิด เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าไป discredit ช่างหรือ discredit มีดนะครับ เพื่อนๆต้องลองเอาเองนะครับแต่ผมเคยลองเหล็กบางเบอร์แล้วนะครับมันจะงัดแบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะหักนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าเนี้ยผม ช่างเขาดีไซน์มาดีต้องบอกแบบนี้นะปลายก็หนานะครับปลายหนาเลยนะครับ ตัวนี้ก็หนานะครับ เดี๋ยวผมว่าจะพอละสิบกว่านาทีละนานเกินน่าจะเห็นนะว่ามันใช้งานได้นะครับ เหลานะครับ เจาะนะครับ เจาะเจาะเจาะสมมติ ต้องการจะเจาะไม้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไปแคมปิ้ง ชักเหนื่อยแล้วผม โอเคไม่หักนะครับเมื่อกี้ตัวกดลงไปเลยนะ อ่าเดี๋ยวอีกสักปากหนึ่งนะครับ อันนี้เอาไว้ต่อ อันไหนดี อันนี้ แดงๆเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองคมให้ดู อืม โอเค ไม่เสียหายนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูคมดูความสะอาด ผมเช็ดให้ นี่นะนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดน้ำยาเดี๋ยวผมไปเอาน้ำยา มาเช็ด เอ่อดูคมที่เช็คคมก่อนนะ เนี่ยนะครับผมยังได้อยู่นะครับ อาจจะมีสะดุดนิดนึงนะเอาไม่สะดุดครับอยู่ที่การกรีดนะฝีมือนะครับผม นะครับ ตัดเชือก มีคนบอกว่ามีดมันหนาเกินใช้งานไม่เฉียบ ไม่ใช่อยู่ที่การตั้งคมนะครับผม อืม เนี่ยนะครับ เชือกหนาๆนะหนากว่ามีดอีกนะครับเท่ามีดเลยหนึ่งนิ้วนะครับ ยังเฉียบอยู่ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดและรีวิวซองและเดี๋ยวจะแจ้งราคาขอหยุดวิดีโอแป๊บนึงนะไปเอาน้ำยาทำความสะอาด โอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมทำความสะอาดมีดให้ดูนะครับ หลักๆผมจะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ เช็ดที่ใบเลยนะไม่ทาทิ้งไว้นะครับผม ทาทิ้งไว้มีดจะเหลืองนะครับ จะเช็ดแค่คราบยางไม้ นิดๆหน่อยๆเมื่อกี้นะครับ เอ ผมพูดนะครับนะครับเยอะก็มีคนคอมเมนต์ผมมันติดปากนะบอกตรงๆนะ ต้องขออภัยด้วย อ่ะนี่โหไม่กิ๊กเลย นะครับ เอาให้ดู ไม่หลอกลวงไม่ไก่กานะครับนี่ เดี๋ยววางก่อน อึ๊บ นี่นะครับผม เห็นไหมไม่มีรอยเลย เห็นไหมครับ สวยนะมีการลดน้ำหนักท้ายด้ามด้วยนะเพื่อว่าให้น้ำหนักมันมาลงที่ใบนะครับ Dragon Knife นะครับผม งานแกดีมีคุณภาพนะ เพื่อนๆสั่งแกก็ได้ถ้าไม่ชอบมีดของผมรู้สึกว่าหนานะครับ ระบุเหล็กระบุอะไรกับแกไปนะครับ ได้อยู่อ่ะ ดูซอง เล่มนี้ผมเสนอขาย สามพันสองร้อย บาทลดไปให้ หนึ่งพันแปดร้อย ทำไมลดเยอะ สาเหตุเพราะว่าซอง เล่มนี้ตอนผมได้มาผมก็เน้นย้ำช่างไปบอกว่าซองมันค่อนข้างที่จะ อันตราย คือมันรัดน้อยไปผมถ้าคนชอบก็โอเคนะแต่ผมรู้สึกว่ามันรัดน้อยไปตรงนี้ผมอยากให้มันรัดขึ้นมาสูงๆหน่อยเวลาเราพกเนี่ยมันจะได้ปลอดภัยนะครับคือถามว่าหลุดไหม แต่ถ้าเพื่อนๆกระแทกนะกระแทกสุดแรงเกิดนะหลุด แต่ถ้าแบบเดินก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยไม่หลุดนะครับ ฟังเสียงนะ มันก็แน่นนะครับ แต่บางคนอาจจะพอได้ไปปุ๊บอาจจะส่งทำซองใหม่นะครับ เพื่อรัดให้มันยาวสูงขึ้นมาเพื่อความปลอดภัย อันนี้เราแค่ไม่สบายใจนะครับ ว่าซองมันเอ้ย กลัวจะหลุดแต่ข้อดีก็คือจับเต็มมือชักปึกนะครับ ก็ได้นะ ก็ประมาณนี้ซองซองไข่เด็กนะครับผมก็มี คลิปติดเอวให้อะไรให้นะ อันนี้เป็นการทดสอบจริงๆจังๆครั้งแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู เมื่อกี้มันเดี๋ยวดูจังหวะกรีดกระดาษแป๊บนึงนะ ขออีกทีนะ ขอซ้ำไหนๆก็ไหนๆแหละ มันก็ก็ก็กรีดได้เห็นไหมครับ แต่ว่ามันจะมีจังหวะเป็นขุย ขุยนิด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 นะ เป็นขุย ขุยกระดาษนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้ นี่แปรงทองเหลืองนะ ขัดหน่อยขี้ฝุ่น จริงๆเล่มนี้น่าใช้มากเลยนะ ขายไม่ได้ก็ เก็บเอาไว้ใช้ยามจำเป็นยามฉุกเฉินเวลาไปสถานที่ที่อยากจะแคมปิ้งแล้ว เป็นสถานที่ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความชื้นอะไรเงี้ยครับ เหล็กเบอร์นี้ก็เหมาะนะ แต่ที่ขายก็ระบายของออกนะครับ โปรโมทให้ช่างด้วย ช่างคนไทยเรานี่แหละ ช่องผมมันมีทั้งมีดนอกและมีดฝรั่งนะครับ ไม่ใช่มีแต่มีด มีดนอกก็มีดฝรั่งเออประเทศเดียวกันเนี่ย มีทั้งมีดนอกและมีดไทยนะ คือก็ไม่ได้ปิดกั้นบางเพจบางอะไรเขาก็ อนุญาตให้ลงแต่มีดไทยนะครับ แต่ช่องผมทั้งมีดนอกแล้วก็มีดไทยนะครับ เอามาเปรียบเทียบกันให้ดูว่ามีดไทยก็ดีนะครับ มีดฝรั่งก็ดี เปรียบเทียบราคา เปรียบเทียบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ความสวย รูปทรง การผลิตนะครับ ความเนียน ความประณีตนะครับ ไม่ได้มีจุดประสงค์มาอย่างอื่นเลยว่ามีดฝรั่งดีกว่ามีดไทย มีดไทยดีกว่ามีดฝรั่งนะครับ คือพี่บางท่านก็ ยึดติดจนเกินไป ผมต้องขออนุญาตพูดแบบนี้นะ จนเกินไปหมายถึงว่ามีดไทยดีที่สุดแล้วนะครับ อืม เห็นไหมครับ เนียนขึ้น ขุยๆหายไปนะครับ แล้วก็เนียนขึ้นนะ กรีดเนียนขึ้น นี่นะครับ สงสัยฝนจะตกเนี่ยผมร้อน กรีดเนียนขึ้นมากนะครับก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ สำหรับมีด ช่าง ให้ดูก่อน ทำอะไรไปบ้าง ใช้อะไรไปบ้าง ตัดเชือกผ่าเหลาเจาะ นะครับ ถาก นะครับก็ถือว่ารักษาคมดีนะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ก็เล่มนี้แจ้งราคาไปแล้วนะ มีดซองส่งนะครับ เอ็น หกเก้าห้า สแตนเลสต้านสนิมทดสอบตอกสันตัวนี้อาจจะมีรอย รอยคราบไม่ใช่รอยคราบเห็นไหมรอยนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนี่ จังหวะถากจังหวะกินเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ โอเคขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามรับชม ช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ